สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เรื่องดีชาแนลพาคุณผู้ชมมาส่องต้นไม้เช่นเคยนะครับ วันนี้ถึงคิวของต้นยางนาที่เรียงรายอยู่บนคันนานะครับ ใกล้ๆถนนนะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นถนนเนาะ นะครับ ลงมานิดนึงนะครับ ก็จะมีเจ้าของที่ของท่านนะครับ ได้มีการปลูกต้นยางนาเรียงรายกันไว้นะครับ ในระยะห่างอยู่ที่สองเมตรสองเมตรนะครับสองเมตรปลูกหนึ่งต้นสองเมตรปลูกหนึ่งต้นนะครับ ซึ่งนะครับต้นไม้เหล่านี้นะครับโอ้โห ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับ ผมขี่รถผ่าน แล้วก็แอบจับจ้องดูตลอดเวลานะครับ ผมนึกว่ามันจะ ไม่งามขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ไอ้เรื่องตายนี่ผมผมเชื่อเลยว่ามันไม่ตายอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะเชื่อก็คือว่าช่วงหน้าแล้งมันดูใบเหี่ยวๆมากๆเลยนะครับ มันดูไม่งาม แต่พอได้ฝนใหม่ครับคุณผู้ชม เนี่ยมีฝนตกต่อเนื่องกัน สองสาม วันต่อกันมานะครับ แต่ละต้นดูมันดูมันมีชีวิตชีวาดูมันเริงร่านะครับ ดูมันมีความสุขมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยอดใจไม่ได้นะครับ วันนี้ขอถ่ายสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ <laughs> ก่อนที่ผมเดินทางจะไปเดินทางไปสวนตัวเองนะครับ วันนี้ตั้งใจจะไปถ่าย ที่สวนของตนเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่านะครับเห็นตรงนี้แล้วแหมมันอดใจไม่ได้จริงๆนะครับ ขออนุญาตจอดรถนะครับ แวะมา ถ่ายตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่มีต้นหญ้าคาเกิดขึ้นอยู่นะครับ หญ้าคาเนี่ยนะครับ ก็เป็นหญ้าที่เรียกว่าตายยากนะครับ แพร่พันธุ์ได้อย่าง เยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ บนคันนานี่ เนี่ย มันแพร่กระจายมาเต็มไปหมดแล้วนะครับ ถามว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ป่านะครับ ก็คือต้นนี้ก็จะเป็นต้นยางนา มี อ่ามีผลต่อต้นยางนามากไหมนะครับ ตอบเลยว่า มีครับ แต่ว่ามีไม่มากนัก พอต้นยางนามันโผล่พ้นมาได้แบบนี้แล้วนะครับ มันโผล่พ้นเหนือ อ่าต้นหญ้าคาได้แล้วนะครับ รอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางนาเป็นไม้ที่อึดมากนะครับ ทนนะครับ ผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหานะครับ ผมไปดูมาหลายสวนแล้วครับ ทนจริงๆนะครับ หญ้าคานี่ก็ หนูชอบมาอยู่นะครับคุณผู้ชม หนูนาหนูพุกนี่แหละนะครับ ชอบมาอยู่นะครับ อันนี้ก็มีรอยหนูอยู่นะรอยหนูวิ่งนะครับ ก็จะมีคนมาดักหนูด้วยนะครับ เนี่ย บนคันนาตรงนี้นะครับ ก็ ปลูกต้นยางนานะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ดูต้นอ้วนนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเห็นต้นเขานี่เห็นไหมครับ ต้นใหญ่นะนะครับ สวยงามเลยนะครับ ยางนาเหล่านี้นะครับ อายุอยู่ที่สองปีนะครับคุณผู้ชมสองปี เนี่ยสองปีได้เท่านี้ผมก็ว่าไม่ธรรมดานะ นะครับ ปีแรกๆที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ต้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ ที่ที่ปลูกผ่านผ่านแล้งมาได้เนี่ยต้นขนาดนี้แหละนะครับ พอมาถึงปีที่สองนะครับ เนี่ยต้นนะครับสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับ ดูดีเลยนะครับ บางต้นที่มันยังต้นเล็กๆอยู่เหมือนกับต้นปีเดียวนี่ก็มีนะครับก็ อย่างว่าเนาะนะครับเหมือนคนเราก็เหมือนกันนะครับ บางคนก็ โตเร็วบางคนก็โตช้านะครับอยู่กับสภาพพื้นที่พื้นดินด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อมาเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหคุณผู้ชม ต้องบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่เป็นคนมามองเห็นนะครับรวมไปถึงเจ้าของที่นี่ประทับใจอย่างแน่นอน <laughs> เห็นมันรอดแบบนี้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเจ้าของคนปลูกนี่ยิ้มเลยนะครับยิ้มอย่างมีความสุขยิ้มแบบประทับใจนะครับเพราะว่าเห็นต้นไม้ของเขานะครับ เกิดและเติบโตงดงามนะครับ เนี่ยการปลูกต้นไม้แบบแถวเดี่ยวบนคะนาแบบนี้นะครับ สำหรับผมมองว่านะครับ เป็นการปลูกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่านะครับ แม้ว่าจะปลูกแค่ระยะสองเมตรนะครับสำหรับต้นยางนาระยะสองเมตรเนี่ยนะครับถ้าปลูก ขนาบซ้ายขนาบขวา หน้าหลังนะครับบีบอัดไปแบบนี้นะครับมันจะ ไม่ค่อยโตต้นมันไม่ค่อยอ้วนมันไม่ค่อยใหญ่มันก็จะสูงชะลูดอย่างเดียวแต่ว่าถ้ามันเป็นแถวเดียวแบบนี้นะครับ แถวเดียวมันจะต้นใหญ่อยู่นะครับเพราะว่ามันสามารถหาแสงได้ทั้งฝั่งซ้ายนะครับทั้งฝั่งขวาหาแสงได้หมดเลยนะครับ รากมันก็สามารถออกไปหาอาหารได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เลย ว่าอ่ะสองเมตรนี่ก็โอเคนะครับ น่าปลูกน่าปลูกนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะทำนาเอ่อทำมันนะครับคุณผู้ชมครับ ทำมันสำปะหลังนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเขาก็จะอีไรเขาก็จะมาไถเลยแหละ นะครับมาไถเพื่อการทำนานะครับ ทำนาข้าว ฝั่งมันสำปะหลังนี่ก็ เนี่ยเขาปลูกในช่วงหน้าแล้งเนาะนะครับหน้าแล้งก็ธรรมดาว่า อ่ามันไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ต้นมันมันก็ไม่ค่อยได้เติบโตนะครับ มันก็เติบโตได้เท่านี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าปีไหนที่ฝนตกลงมาในช่วงเดือนมีนาเมษาด้วยนะครับต้นมันมันก็จะเติบโตมากกว่านี้แต่ว่าโอ้โหปีนี้ต้องบอกว่ามันแล้งจัดๆเลยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นักนะครับ ก็เป็นการสร้างรายได้ในรายปีนะครับการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ส่วนต้นไม้นี่ก็รายได้ก็ นะครับถ้าจะมองในแง่เศรษฐกิจรายได้ก็ใช้เวลายาวนานอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกไว้แบบปลูกลืมๆไว้นะครับยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีผ่านไปโอ้โหตัดต้นหนึ่งเนาะลงทุนสิบบาท นะครับสมมติว่าต้นหนึ่งได้ ห้าพัน บาทเนาะนะครับ คิดถูกๆไว้ นะครับกำไรไม่รู้กี่เท่านะครับคุณผู้ชม เนี่ยน่าสนใจนะครับการปลูกต้นไม้ป่าทิ้งไว้นี่นะครับ คือพื้นที่เราก็ไม่ได้เสียนะครับพื้นที่เราก็ยังคงอยู่นะครับมูลค่าเพิ่มก็จะมากขึ้นนะครับลงทุนซื้อต้นละสิบบาทมาปลูกแค่นั้นเองนะครับ สหายสายเขียวทุกท่านนะครับ คงจะทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังเกี่ยวกับ เรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้นะครับเป็นครั้งแรกๆก็อันนี้อยากจะขอแนะนำเลยนะครับ การปลูกต้นไม้ นะครับมีอะไรให้เราได้ลุ้นได้เชียร์เยอะเลยนะครับลุ้นอะไรบ้างนะครับลุ้นมาดูแต่ละวันนะครับ ว่ามันจะเติบโตขนาดไหนนะครับ แต่ละปีมันสูงขนาดไหนนะครับ บางท่านบางคนนี่ทำสถิตินะครับ วัดเส้นรอบต้นไว้นะครับ ปีหนึ่งเท่านี้สองปีเท่านี้ บางคนก็วัดความสูงไว้นะครับ เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับการที่เราเลี้ยงลูกนะครับ เขาบอกว่าอยากจะมีความสุขนะครับ เป็นระยะเวลานานๆให้ปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับ แล้วก็ผมก็ลงมือปลูกต้นไม้เช่นกันนะครับ ก็ต้นไม้ผมก็ จะครบสี่ปีแล้วนะครับ จะครบสี่ปีแล้ว นี่ เพราะว่าผมปลูกนะครับ ในปีหกสามนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี่แหละนะครับ บางต้นก็ครบสี่ปีแล้ว แต่บางต้นก็ที่ปลูกหลังก็ยังไม่ครบเต็มดีนักนะครับ นี่โอ้เห็นต้นนี้แล้วก็ เพิ่งผ่านแล้งมา <laughs> พอมาเจอฝนแล้วมันก็ดูดีขึ้นมานะครับนี่ ใบใบ บางที่เนาะนะครับ มันจะออกสีเขียวเข้มนะครับ แต่ว่าสวนนี้ออกจะเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของแดดเรื่องของ อ่าสภาพพื้นที่นะครับ ดินนะครับ ตรงนี้แหละดินจะเป็นดินทรายคุณผู้ชมเห็นนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ดินจะเป็นดินทรายเพราะดินทรายมากๆนี่นะครับ เวลาร้อนเนี่ยก็คือร้อนมากๆนะครับ เวลาฝนตกมันก็ไม่อุ้มน้ำอีกนะครับ อันนี้คือเลยนะครับ คือข้อเสียของดินทรายนะครับ ฉะนั้นเขาจึงว่ามีดินที่ควรเอาไว้ปลูกพืชมากที่สุดก็คือจะเป็นดินร่วนนะครับ เพราะว่าดินร่วนนี่ก็โอ้โห แร่ธาตุสารอาหารในดินต่างๆมันก็จะมีมากเลยครับ ออกเหลืองๆนะครับ เห็นว่าเหลืองๆแบบนี้เนาะนะครับเขาก็โตของเขานะนะครับสองปีได้เท่านี้ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ผ่านช่วงเวลาที่แดดแดดจัดๆมาได้นะครับ สีเหมือนใบพลูเลย นะครับใบพลูจะมีใบพลูชนิดหนึ่งที่มันออกใบเหลืองๆนะครับ มองแล้วมีความสุขครับคุณผู้ชมนะครับ เห็นต้นไม้แล้วก็มีความสุขนะครับ ในระยะต่อไปเนาะครับ สมมติว่าเราทำไร่ไถนาเหนื่อยๆมานะครับ เรามานั่งพักใต้ร่มไม้เหล่านี้นี่โอ้โหดีเลยนะครับคุณผู้ชม เราสามารถที่จะมานั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับ เนี่ย ใครก็ตามแต่นะครับ มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรก็ตามแต่นะครับ สามารถที่จะมานั่งพักใต้ร่มเงาไว้นะครับ เราก็จะเย็นกายเย็นใจนะครับ อย่างต้นนี้เนาะที่มันต้นใหญ่กว่าเพื่อนนี่นะครับ ไหมครับ มันต้นใหญ่กว่าเพื่อนนี่นะครับ สมมติว่าผมเหนื่อยเนาะเหนื่อยผมมานั่งใต้ร่มไม้นี่นะครับ ตรงนี้มันร่มแล้วนะครับ แล้วมันเย็นนะนะครับ อยู่ใต้ร่มไม้นี่มันเย็น ดีไม่ดีนะครับ ในระยะต่อไปนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ใต้ต้นไม้อาจจะมีเห็ดละโงกให้คุณผู้ชมเก็บอีกนะครับ เนี่ยโอ้ยงามครับคุณผู้ชม ต้นนี้ดูเขียวที่สุดนะครับ เขียวที่สุดในบรรดาต้นไม้ที่ผมถ่ายมาทั้งหมดนะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ งดงามนะครับ น่าประทับใจมากๆนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันก็ถือว่าเติบโตได้พอควรเลยนะครับ ปลูกเถอะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอย่าคิดว่าต้นไม้ อ่า มันจะเติบโตช้าเติบโตเร็วยังไงนะครับ ต้นไม้ที่เติบโตเร็วที่สุดนะครับ คือต้นไม้ที่ปลูกก่อนนะครับ ต้นไม้ที่โตช้าที่สุดนะครับ ก็คือต้นไม้ที่ปลูกหลัง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับ อ่า คุณผู้ชมบอกว่า อู้ ปลูกตอนนี้เมื่อไหร่จะได้เห็นมันโตนะครับ ปลูกเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ควรปลูกมากที่สุด เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ดูสิครับ ความเก่งของเขานะครับ อยู่ท่ามกลางวงล้อมของต้นหญ้าคา แต่ยางนาต้นนี้เขาก็ยังยืนหยัดนะครับ ยืนหยัดอยากจะสู้นะครับ แล้ววันหนึ่งหญ้าคาก็จะอยู่ใน ใต้ร่มเงาของเขา แล้วหญ้าคาเหล่านี้ก็จะแพ้เขานะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นพญาแห่งไม้ในอนาคตนะครับ ต้นยางนา นี่ต้นนี้เช่นกันครับ ขออย่างเดียวครับคุณผู้ชม อย่ามีคนมือบอนมาจุดไฟนะครับ หรือว่าอย่าให้ไฟป่ามันมาเผามาไหม้ นะครับ เพราะว่านะครับโอ้ถ้าไฟป่ามาเผาไหม้บางทีมันอาจจะตายได้เนาะนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับไม่มี ผ่านผ่านเขาเรียกว่าผ่านช่วงวิกฤตมากๆไปแล้วก็คือผ่านช่วง หน้าแล้งมาได้แล้วนะครับ จุดไฟเผาอะไรต่างๆมันคงจะ ลุกยากอยู่นะครับ เพราะว่าดินมันชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ อันนี้ก็มีเถา เขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าผักหลอกลีดเนาะเถาผักหลอกลีดนี่จะมาพันนะครับ อันนี้ก็ควรที่จะดึงออกนะครับคุณผู้ชมนะครับเอาออกเพื่อที่จะให้ เขาได้เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ ไม่มีอะไรมาเกาะมาเกี่ยวมาเหนี่ยวรั้งเขาไว้นะครับ ควรที่จะเอาออกนะครับ เดี๋ยวช่วยเขาหน่อยนะครับ เราจะได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้นะครับ ดูร่องรอยนะครับ ก็เจ้าของท่านก็มา ตัดนะครับ มาตัดแต่งนะครับ แบบนี้ก็ไปเฉือนเนื้อเขาหน่อยนะครับ เอาให้ดีก็ตัดประมาณนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าถึงเวลานั้นเขาก็จะหลุดออกไปเองนะครับ ถ้าตัดแบบนี้อาจจะไปโดนต้นเขานะครับ ก็จะ ทำให้เขาต้อง สร้างเนื้อเยื่อมาปิด ซึ่งก็ใช้เวลานะครับ ก็ตัดห่างๆไว้หน่อยครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ เนี่ยปีที่แล้วส่วนใหญ่จะต้นเท่านี้ นะครับหนึ่งปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองก็จะเติบโตขึ้นมานะครับ ผมไปดูในคลิปวิดีโอเนาะนะครับมันจะมี ที่เขาปลูกต้นไม้ในทะเลทรายนะครับ ในขณะที่เมืองทะเลทรายเขาก็ยังอยากจะมีต้นไม้ นะครับเขาก็พยายามพยายามนะครับหาวิธีการปลูกนะครับ ให้ทะเลทรายกลายเป็นสีเขียวนะครับเขาอยากจะมีเหมือนบ้านเรานะครับ อันนั้นเขาแห้งแล้งมากกว่าเราครับของเรามีดินมีน้ำนะครับซึ่งถือว่านะครับถึงจะแล้งจัดๆนะครับแต่ว่าพอถึงหน้าฝนนะครับฝนก็ยังปราณีเราอยู่ก็ยังตกลงมาให้เรา แล้วดินของเราก็ไม่ใช่ดินทรายแบบ จ๋าๆนะครับเหมือนกับหลายประเทศเนาะ นะครับ ฉะนั้นนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันปลูกครับคุณผู้ชมบ้านเราปลูกง่ายกว่าเยอะนะครับ เราปลูกวันนี้เราก็จะเห็น ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับเติบโตขึ้นทุกๆวันทุกๆวันนะครับ อยากให้ทุกคนทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ มาช่วยกันลดโลกร้อนนะครับลดโลกร้อนด้วยมือเราโดยง่ายก็คือการปลูกต้นไม้นี่เองนะครับ จะเป็นไม้อะไรก็ได้ครับคุณผู้ชมต้นไม้นะครับ มีอยู่หลากหลายชนิดเลยนะครับไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นต้นยางนาเนาะ บางคนก็ต้นยางนานี่มันต้นโตดีนะครับ มันสูงมันใหญ่มันสง่างามนะครับ ไม้สามารถทำประโยชน์ได้เยอะยางก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเอาไปทำขี้ไต้นะครับหรือเอาไปเติมน้ำมันรถ ไถนาเดินตามก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็สามารถปลูกได้นะครับไม่ไม่ได้ห้ามกัน นะครับแต่ก็ยังมีไม้อีกหลายชนิดนะครับ อย่างต้นนู้นเนาะนะครับ ก็จะเป็นต้นแดงนะครับ ไม้พื้นถิ่นอยู่แล้วเกิดเองอันนั้นนะครับข้างๆก็จะฝั่งซ้ายก็จะเป็นแดงนะครับตัวนี้ฝั่งขวาสุดก็จะเป็น ต้นเต็งนะครับต้นเต็งก็เป็นไม้พื้นถิ่นแล้วก็สามารถปลูกได้นะครับอันนู้นนะครับเป็นต้นว่านะครับ เราชอบต้นว่าเราก็ปลูกต้นว่าได้ตรงนู้นนะครับเป็นต้นประดู่เห็นไหมครับไม้พื้นถิ่น นะครับสังเกตดูว่าถ้าไม้พื้นถิ่นอะไรมันเกิดนะครับ เราปลูกต้นไม้ชนิดนั้นนะครับมันจะเติบโตได้ดีนะครับอันนี้เป็นเป็นวิธีการหนึ่งเลยนะครับ ที่เราที่เราจะรู้ว่าพืช ชนิดไหนนะครับต้นไม้ชนิดไหนเหมาะกับพื้นที่แห่งไหนนะครับก็โดยวิธีการสังเกตต้นไม้เก่านี่แหละนะครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้ชนิดนี้นะครับรับรองว่าเราไม่ผิดหวังเลยเพราะว่า ขนาดต้นไม้เดิมที่มันเกิดเองมันก็ยังอยู่ได้เรามาปลูกขนาดนี้เลยนะครับทำไมมันถึงจะอยู่ไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะนะครับที่อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยพอมาตรงนี้เนาะนะครับก็จะมีคันนาที่ใหญ่ขึ้นนะครับเจ้าของท่านก็จะมีการปลูกเป็นสองแถวนะครับ ที่ผ่านมาก็จะหนึ่งแถวนะครับพอถึงตรงนี้ก็จะมีสองแถว คันนาใหญ่ขึ้นนะครับ ยางนาสวยๆนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ หัวไร่ปลายนาคุณผู้ชมนะครับ อยากจะได้ประดู่ก็เอาประดู่มาปลูกนะครับ อยากจะได้ต้นแดงก็เอาต้นแดงมาปลูกนะครับ ปลูกอะไรเราก็ได้อันนั้นนะครับ ถ้าคำสอนในศาสนาพุทธนะครับ กรรมก็คือผลของการกระทำเราอยากได้อะไรเราก็ทำสิ่งนั้นนะครับ อยากได้กรรมดีทำความดี อยากได้ความชั่วทำกรรมชั่ว เราอยากได้ต้นไม้นะครับ เอาทฤษฎีนั้นมาจับเลยนะครับ อยากได้ต้นไม้เราปลูกต้นไม้เราก็จะได้ต้นไม้นะครับนะฮะ เราอยากให้คนรักนะครับ เราก็ไปทำดีกับคนอื่นนะครับ คนอื่นก็จะรักเรา นะครับ เราอยากให้ต้นไม้มันเติบโตเราอยากเห็นเราก็ปลูกต้นไม้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือคำสอนนะครับจากพระพุทธศาสนานะครับ สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้กับการปลูกต้นไม้ได้นะครับ เป็นทิวแถวยาวเลยนะครับ ทิวแถวยาวเลย อย่างที่บอกครับชอบมีหนูมาอยู่เนี่ยนี่ไอ้ที่เขามัดนี่คือเขาเขาเอา อ่าบ่วงกลมๆมาดักหนูนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีร่องรอยหนูอยู่นะครับ ดักเอาไปทำอะไรนะครับ ดักเอาไปทำอาหารครับคุณผู้ชม หนูนี่สามารถเอาไปประกอบอาหารทำเป็น อาหารรับประทานได้นะครับ เพราะว่า หนูนานี่มันมันกินได้นะครับ แถวบ้านผมนี่กินหนูนานะครับ ผมก็กินนะครับ ตอนเด็กๆ แต่หลังๆมานี่ไม่ค่อยได้หาก็เลยไม่ค่อยได้กินนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยรูของมันนะครับ มันจะขุดรูขุดอะไรออกไปนะครับ ก็จะมีทางนะครับ ทางหนูรอยรอย รอยมันขุดดินอะไรออกมานะครับ รูของมันเห็นไหมครับ รูหนูนะครับ นะครับ ก็ ปลูกจนมาถึงนะครับ ต้นสุดท้ายก็จะเป็นต้นนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับ พาคุณผู้ชมมาส่องต้นไม้นะครับ ข้างถนนหนทางเลยนะครับ เป็นทางที่ อ่าจะเข้าไปสู่หมู่บ้าน โคกใหญ่นะครับ ตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนนะครับ ที่ช่วยกันรักโรคอ่ารัก รักโลกนะครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ และก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ มาชมคลิปนะครับ ที่ผมนำไปให้คุณผู้ชมได้ดูถึงทางบ้านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเรื่องดีชาแนลขอบคุณและสวัสดีครับ